สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมหลวงอดุลเดช ลดาวัลย์ วันนี้เวลา 17:45 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินยังเมรุทางทิศใต้วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมหลวงอดุลเดช ลดาวัลย์ซึ่งเป็นบุตรของหม่อมราชวงศ์นักษัตริย์ลดาวัลย์กับหม่อมเจ้าหญิงจิตรบรรจงกิติยากร โดยหม่อมหลวงอดุลเดช ลดาวัลย์เกิดเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2487 และได้สมรสกับคุณนยนามีบุตรธิดาด้วยกันรวม2คนขณะที่มีชีวิตอยู่เคยดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการโรงเรียนสตรีวรนาถวัฒนาจนกระทั่งปี 2525 ได้เข้าเป็นข้าราชบริพารในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสนองเบื้องพระยุคลบาทที่ร้านจิรดาเป็นเวลา 15 ปีจนกระทั่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2540 สิริอายุได้ 55 ปี